สวัสดีครับพี่น้อง เช้าครับ มาฮอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่ว่าการอำเภอโนนคูนครับนี่ครับ คุณพี่น้องรถบัสจอดเห็นไหมครับ กินข้าวครับ ข้าวแกงแซ่บแซ่บพี่น้อง ข้าวแกงใต้อยู่หน้างานครับ มีตามสั่งมีก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวมีแกงใต้นะครับข้าวแกงใต้ครับนี่ครับ เผ็ดครับพี่น้องเผ็ด แซ่บแซ่บ โอ้มีน้ำ มียังไงมีน้ำเกี๊ยวด้วยครับ น้ำลำไย น้ำกระเจี๊ยบนะครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง
กระเจี๊ยบ
เขาราดแกงปักไก่ยาน้ำจีนครับ
เปิดไม่ เปิดไม่หมอยเพิ่นเบิ่งในซี่
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่เห็นอยู่พี่นี่พี่น้องมาเลยครับอยู่หน้างานเลยครับ
หน้างาน
ฝากของได้เลยครับ อันนี้
แกงส้ม
โอ้แกงส้มครับแกงส้มนี่จะน่าแซ่บๆด้วยพี่น้อง นี่ครับ มีขัวขมกับมีครับ ขัวขมขัวกิ้งตัดผัก
ขนมจีน
โอ้ขนมจีนครับ
มาดูขนมจีน
ของแซ่บ
จีน
ปวดพี่น้อง
ยาป่า
นี่น้ำยาทั้งน้ำยาปลาน้ำยาในเมี่ยงกับมี่ครับเนี่ยครับ ขาวๆน้ำยาในเมี่ยงน้ำยากะทิ ให้พะโล้เพเล่ครับ ตอนนี้รถบัสมาหอดแล้วครับขั้นหนึ่ง รถอาจารย์นักดนตรีมาถึงแล้วครับ มาหอดจอดถึงแล้ว มาถึงแล้วส่วนหนึ่งนะครับเหลืออีกประมาณ 10ขั้นครับ ทีมงานไปที่ห้องท่านมาหอด ตอนนี้มาถึงแล้ว1 2 3 4 5 6 7เหลืออีก11 12ขั้นครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง กินข้าวแกงปักไต่เปียงครับเปียงยังดีเปียงเขาครับเพราะมันเผ็ด แต่คนสำหรับคนมักเผ็ดแซ่บอยู่ครับ ผมกินเผ็ดบ่ได้ผมก็ว่าแซ่บแต่ว่าผมสั่งเขาไป2 จานแล้วพี่น้อง น้ำพริกเพิ่นกะปิเพิ่นแซ่บๆอยู่ครับ ของแท้อยู่ครับน้ำพริกกะปิ กินข้าวนำกันครับ เข้ามาแล้ว กดติดตาม กดกำลังใจครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ฝากช่องด้วยนะครับซ้อกุ้ง <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ